EP สี่สิบหก เงาใคร ตัวผมมีบ้านอยู่ใกล้วัด แต่ไม่เคยพบเห็นสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อน นอกจากจะได้รับฟังจากคนอื่น ซึ่งตอกไข่ใส่ความในเรื่องพวกนี้จนผมไม่อยากจะเชื่อ พอดีในช่วงปิดเทอมของแต่ละปี ผมมักจะบรรพชาเป็นสามเณรเกือบทุกปี ด้วยต้องการใช้เวลาว่างในระยะนี้ให้เป็นประโยชน์ และพ่อแม่เองก็สนับสนุน เพราะไม่อยากให้ลูกของตนไปเล่นซนให้เป็นห่วง และในช่วงเดือนเมษาของปีนั้นเอง ผมก็บรรพชาอีกครั้งตามความตั้งใจ เนื่องจากว่าผมมีเพื่อนที่บรรพชาด้วยกันมาก จึงมีผู้ที่เคยประสบกับเรื่องราวลึกลับเหล่านี้มาเล่าให้ฟังหลายราย แต่ผมก็ไม่อยากเชื่ออยู่ดี ด้วยสงสัยว่าทำไมคนอื่นเจอผีกันเยอะแยะ แต่ผมไม่เคยเจออะไรพวกนี้เลยสักครั้ง พวกนั้นคิดกันไปเองหรือเปล่าว่าเจอผี แต่แท้จริงแล้วตาฝาด เห็นอะไรวูบไหว จิตใจก็อ่อนไหว แล้วคิดว่าเป็นผี เหมือนอย่างที่ผมเคยตกใจกับเงาของตัวเองในกระจก หรือเห็นอะไรแวบๆ แล้วนึกว่าเป็นคนยืนอยู่ กระทั่งคืนหนึ่งในวันเสาร์แรกของเดือนเมษา เพื่อนเณรของผมได้นัดกันไปนอนในศาลาป่าช้า วันนั้นตัวผมไม่ได้ไปนอนกับเพื่อน ด้วยติดธุระให้หลวงตา จึงไม่มีโอกาสเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเหมือนเพื่อนๆ คือในช่วงที่พวกเขานอนหลับกันได้ไม่นาน เพื่อนคนหนึ่งได้เกาขาของตนเอง เสียงเกานั้นปกติไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นเขาเกาแรงมาก แล้วจู่ๆก็มีเสียงเกาอีกเสียงหนึ่ง ดังมาจากด้านบนของศาลา เพื่อนคนนั้นหยุดเกาทันที เสียงนั้นก็หยุดตามด้วย เพื่อนถอนใจเฮือก เพราะคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไป แต่พอเสียงเกานั้นหยุด กลับมีเสียงเดินลากเท้าแทน เป็นเสียงเดินช้าๆแต่หนักแน่น เดินไปกระทั่งสุดขอบศาลา แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกระโดดลงพื้น ก่อนจะมีเสียงดังยวบยาบหายเข้าไปในกอไผ่ข้างป่าช้า พอถึงวันรุ่งขึ้น พวกเพื่อนๆก็คุยถึงเรื่องนี้ให้ผมฟัง ด้วยอาการตื่นเต้นตื่นกลัวสุดขีด และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผม ประกอบกับไม่เชื่อในเรื่องเหล่านั้น ผมจึงไปนั่งนั่งนอนนอนในศาลาป่าช้าแห่งนั้นตลอดวัน จนกระทั่งตอนเย็น ด้วยหวังว่าจะได้เห็นอะไรแปลกๆเช่นนั้นบ้าง แต่จนแล้วจนเล่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นไม่มีใครกล้าไปนอนที่ศาลาข้างป่าช้ากันอีก แต่พอวันต่อมา หลังจากทำวัดเย็นเสร็จ ผมก็รวบรวมเพื่อนสามเณรอีก สองถึงสาม คน ไปเดินจงกรมกันที่ป่าช้า เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและพิสูจน์เรื่องลี้ลับไปในตัว เพื่อนสามเณรที่ไปกับผม ก็คงอยากจะรู้เหมือนกันว่า ที่เพื่อนกลุ่มแรกไปเจอ และกลับมาเล่านั้นเป็นจริงหรือไม่ ทุกคนมีจิตใจกล้าแข็ง และช่างคิดช่างสงสัยเหมือนผม พอเราไปถึง บรรยากาศก็ตกอยู่ในช่วงพลบค่ำพอดี ทำให้ดูวังเวงพิกล พอไปถึงที่เดินจงกรม เราก็เริ่มจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่าง แต่น่าแปลกที่ในขณะนั้นไม่มีลม แต่เราก็จุดเทียนไม่ได้สักที แล้วพอจุดเทียนได้หนึ่งเล่ม ทีแรกนึกว่าไฟติดแล้ว จะไปจุดเทียนอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางกอไผ่ แต่แล้วไฟก็ดับ ผมต้องกลับไปจุดใหม่ คราวนี้พอผมเดินห่างมาได้สามก้าว เทียนทั้งแท่งก็ตกลงจากที่ตั้ง ผมชักเริ่มสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น พวกเพื่อนเณรต่างก็ทำหน้าตื่นไม่แพ้กัน แต่ผมพยายามรวบรวมกำลังใจไว้ บอกให้ทุกคนอยู่ในความสงบ พอเราจุดเทียนได้ครบ ก็เริ่มปฏิบัติเดินจงกรม เดินได้ไม่นานนัก ก็ได้ยินเสียงบางสิ่งวิ่งไปมา ผมและเพื่อนเณรเลยหยุดนิ่งสักพัก มองหน้ากันอย่างถามความเห็น แล้วต่างคนต่างก็เริ่มแผ่เมตตา พอบรรยากาศเริ่มดีขึ้น ก็เดินกันต่อไม่นาน เราก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม กระโดดลงจากต้นไผ่ และวิ่งหายเข้าไปในป่า เห็นดังนั้น ผมกับเพื่อนเณรก็แผ่เมตตากันอีกครั้ง และแล้วก็ไม่มีสิ่งใดมาแผ้วพรานการปฏิบัติธรรมของพวกเราอีกเลย